ทำนายฝันฝันว่าถูกหวย ทำนายได้ว่าช่วงนี้กำลังจะมีเกณฑ์ได้รับโชคลาภ เตรียมรับทรัพย์ก้อนโตเตรียมรอฟังข่าวดีได้เลย เพราะอาจจะได้รับโชคลาภจากคนไกล แต่ช่วงนี้มีอาการเจ็บป่วยตามมาบ้างเล็กน้อย ให้หมั่นตรวจเช็คร่างกายของตัวเองว่ายังปกติดีหรือไม่ ในส่วนเรื่องความรักคนที่ฝันว่าถูกหวย ช่วงนี้คนโสดรักหรือชอบใครก็มีแนวโน้มที่จะผิดหวัง ไม่สมหวังในความรัก ส่วนคนมีคู่ก็อาจจะอยู่ในช่วงเลิกราหรือจบกับคนรักแบบไม่ดี เรื่องหน้าที่การงานก็อยู่ในเกณฑ์ดีอาจจะได้เลื่อนขั้น ให้หมั่นทำบุญเสริมดวงชะตาเอาไว้ เลขเด็ดเลขนำโชค หนึ่งสอง สองเก้า สี่ห้า